สบายดีพี่น้องฟองายสุพุชคนนบันนีเข้ามาเข่าสู้ช่วงอีพีสองเนาะอ่าซึ่งมือ ว่านนี่ปูได้มา่เราถึงตอนที่ปูไปหาพ่อแม่คู่บาอาจารย์นะเห็นพ่อแม่คู่บาอาจารย์แล้วอยู่ทั้งจังหวัดสกลนครปูก็ได้กลับมาบ้านทุกวันพระฤหัสบดีปูจะต้องขับรถไปรับเอาพระอาจารย์ที่อยู่วัดป่าโนนกลางแสงธรรมเนี่ยรถปูตะกีดรถฟอจิเน,นื่องตอนนั้นแม่คู่กันยังอยู่กรุงเทพอยู่ยังพระท่านใน้ลงมากนะตอนนั้นก็ได้ยังอยู่กรุงเทพอยู่ยังพระท่านได้ลงมากปูก็ได้โทรบอกแม่คู่กับพาข้าเจ้าไปปูกับไปเลี้ยนศีลเลี้ยนธรรมอยู่ทุกพรรษา นะก็เริ่มหูหนะหูโมมาบัณนิคกลับมาบ้านกระลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองพี่น้อง,องป้องไปกับมาหาเรื่อยๆพอมาหาแล้วสักพักหนึ่งปนะู่กับประพฤติปฏิบัติรรมชั้นเจดีทำชั้นเจ๋เหมือนพระเด้ชั้นเจมให้ชั้นคาบเดียวพร้อมทนันนันเอาเคงคาดนะในหลีนะปู่จะออกไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันพระรหัสบดีเพื่อไปเลี้ยนศินเลี้ยนธรรมวันปกติปู่จะนั่งอยู่บ้านนั่งภาวนาอยู่บนันไม่ยุ่งเกี่ยวกับภรรยานะ เป็นเวลาอยู่ปีกว่าในการประพฤติปฏิบัติธรรมของปูเฮือนมันเต็มบ้านอยู่ถึงเฮือนมันเต็มก็เลออยง่ายยับง่ายใส่สวยลงมาอยู่ตะลางก็เห็ดกระต๊อบน้อยคือสมือน,นี่ละเอ็กระตอ๊อบว้ยเหมือนลั่นธรรมปูสมือน,นี่ละแต่กับบังเงินว่าเต็มมีคือเกา่าเต็มมีคือเก่าโอ้ยก็เต็มย้อนกับเป็นหลายเดือนนี้บระมันว่าข้าวเดียวเด้เต็มยู่นในเกือบปีหนึง่งพี่น้องป้องไปยู่ใกล้ยู่ไกลกับมหานะ ผู้ข้าเจา้าศรัทธาได้ยินซื้อเสียงคนกับมหาปู่กับตอนรับแขกนา,นางภาวนาของปู่อยู่หันจนวันหนึ่งอันนี้บัดนี้สิเบิงว่าเป็นอย่างปู่จงคอยได้มาเป็นปูน่นาอยู่ถึงสมัยนี้นะในวันหนึ่งขณะที่ปู่นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่ตรงนั้นน่ะจิตของปู่มันลงไปตกลงไปถึงนรกอเวจีบังเอิญว่าปู่ตกลงไปแล้วโอ้ยห้อนหลายปู่ก็เลยยางเบิงข้าเจ้าออเหตุอะไเบิงแล้วบังเอิญว่าไปเห็น พอเจ้าของบิดาของปู่เนี่ยนะสมัยตะกี้พอเราเป็นเพชฌฆาตประจำหมู่บ้านเนี่ยขันมีงูอ่ามีงานทั้งในพ้นจะต้องได้ขาขางัวงขาค้อยเพื่ออย่างเพื่อที่จะเอาพูดหัวหนังเนาะสมัยตะกี้พูนวาา่าเอาพูดเพชฌฆาตเด้อพ้นก็บว่าอะเอาไปพูนพ้นกับมาเรียงลูกเลียงเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมของพี่พอก็เลยเห็นเขาออกหอกทางพออยู่หมุนคือจังกงธรรมจักเนี่ยคือจังลออเกียนเขาเนี่ย มุนหลงเขิงแลก็แทงโอ้ยแทงโอ้ยแทงก็อ hmm ยู่ปูนาก็เลยไปถามขาจะว่าสีเฮ็ดจังไดค่อยๆเสียห้ผููชา้คนนี้นี่วิตพ่นจากวิบากกรรมตรงนี้ข้าเจ้าปูโจหันก็เลยว่าเจ้าเป็นไผผู้ขาเป็นท่ายาของผู้ไา้ที่ถือแทงกอยอยู่หันขันเจ้าเป็นท่ายาดเพิ่นเป็นลูกเพิ่นอิลินับจากเมื่อนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องนุ่งขาวห่มขาวเป็นเวลาสองปีเต็มไม่ขาดแม้กระทั่งวันเดียว สินห้าข้อก็ให้อยู่ครบนั่นแหละคือเริ่มต้นมานะี่ปู่ก็ออกจากจนนั้นแหละปุ๊บปู่กับมานางจดวันที่ไปเลยว่าวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ที่ข้าพเจ้าเอ่ยปากว่าจะใส่ชุดขาวทุกมือทุกมือทุกมือไม่เว้นแม้กระแต่วันเดียวเป็นเวลาสองปีเต็มเป็นจุดเริ่มต้นของการใส่ชุดขาวของปู่มาจนพี่น้องฟ้องไปว่าเอา้บาบักอันนี้มันเป็นบ้าวันธรรมดามากระกใส่ชุดขาวไปใส่มาใส่มากัสุกับปู่นักตอนนั้นแถหัวเลยเด้แถหัวหลุนเลยเด้ แท้หัวล้นเลยแต่ว่าบกลได้คิวเท่านั้นแท้หัวล้นจะเขาว่าเป็นผีผาอ่ายายกับลมกแม่คู่ปู่กับลงมาจากเทพกับมานุ่งขาวห่มขาประพฤติปฏิบัติรรมน้ากันตอนนั้นนะก็เริ่มเป็นคู่บุญคู่บารมีปฏิพฤติปฏิบัติรรมน้ากันปัวไปไซไปอยู่ในปาา่าซาแล้วก็ไปอยู่น้าขึ้นเขาขึ้นเหวแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติรยู่น้ำในช่วงระยะอ่าระยะเวลาสองปีที่ปู่ประพฤติปฏิบัติรรมอยู่น กะมีคนมาหาอยู่ตลอดแต่ว่าปูกับเาเคยถามหามิดาไปใส่มาใส่ปูสีนุ่งขาวห่มขาวจนเทศบนเขาว่าให,าาาหา้แต่สุดท้ายแล้วคนที่พูดให้ปูได้มากกว่าปูคนมัดทุกคนพระลูกพระเต่ามาผูกแขนหลานน่อยให้กับมาผูกแขนของเสียกับมหาปูนางนะดวงบอดีอย่างกับมหาปูนางก็บ,บังเอิญว่าเหมือนเพราะท่านเก่งมากนะในช่วงระยะนั้นเวลานรงนั้นก็มีคนมาหา มีคนมาหาไม่ขาดขยะคนเป็นบ้าเป็นบอเพราะสำเนาเสนึงพ่อเพิ่นปู่อ่พ่อเพิ่นรักษาจนส่วงจนเศร้าเกินเก่งขังในลีปูนาค่ะคำว่าปูนาค์เนี่ยแหละได้มาเพิ่นบอกว่าเอิ่นกูเอิ่นว่าปูนาค์่พราต้องไปเอิ่นกวนอื่นบ่ต้องไปว่าปูหันปูนั่นปูนี่หันผู้ใดหัวจักมันมันบ่นอยากเป็นเนื้อบ่นนากแน่นอนมันอยากเป็นตระยาตระยัเนี่อยากเป็นปูสีสุโธอยากเป็นปูสัตนาคลาดอนัตนาคลาดปูชงนาคลาดปุ่นแต่นี่มึงเอิ่นกูว่าปูนาค์ใช่ไหมกับพ่อ ปู้ก็มาถามเพื่นอีกเถิดเดียไม่ถามท่านสักครั้งหนึ่งว่าท่านคือใครนะไม่ถามท่านสักคำหนึ่งว่าท่านคือใครผููกับประพฤติปฏิบัติธรรมแนะนำคำว่าปู่หน้าปู่หน้าปูน่าปนาามาโดยตลอดนะโดยที่บ่ถามเพิ่นในช่วงระยะเวลาสองปีที่ปู่ประพฤติปฏิบัติรรมรอเวลาที่จะเบิดกม่มเบิดเว้นของปิดาของปู่ยันปู่ก็ได้นั่งสวดมนต์ภาวนานะอุทิศส่วนกุศลให้พอไม่ขาดสักระยะไม่ขาดสักเวลาจนเป็นเวลาสองปี ปูเห็นแล้วว่ามันเวลาสองปีแล้วบ่มันปูสีถามเลยเด้ปูยื่นระยะออกไปอีกเดือนนึง่งก็เลยว่าบ้าสมมาพ้าควนแล้วที่ห้องสีต่ตองสามกันว่าบิดาของข้าพเจ้าเนี่ยนายสวิงพระพฤติเนี่ยหมดก่มหมดเวรเลยยังเมื่อนั้นก็เป็นวันพระเพราะว่าปูจะชอบทําแต่วันพระกระแตงคันหาเขาแล้วก็ขออนุญาตถามเออกลับบังเกินวันไปนั่งสมาธิปุ๊บไปจิตมันลงไปผ้าไปไปตกอยู่ในห่วงเหว เป็นผู้เขาหน่วยบอกง่าว่ามปนลูกแน่นหน่อยนะไม่ใช่ลูกแน่นอยคนจะได้หันมีแต่ผู้ชายรวนๆทำงานหนักมากขุดหินไงหินเหมือนข้าเจ้าเสือไปสางอย่างในขุดหินนันบอกง่ายท่อบอกง่าเนี่ยใส่ล่อ,อยู่ซึ่งเป็นล่อ,อยูุ่สมัยเก่าของเขานะเป็นล่อหู่สมัยก,ก่อโย่เ้ยไปเห็นไปบิดาผู้ข่าผู้เจ้าผู้ขาก็ไเลยดีใจว่ากูหนักกันเลยดีใจว่ายางแน่นหน่อยพอกูเบิดกลับเบิร์ดเว้นแล้ว ถึงได้ทํางานหนักแต่ก็ไม่ได้ถูกทรมานเหมือนเช่นเคยเหลียวเห็นลูกอยู่เด้เหลียวมาเบิงลูกอยู่แต่ว่าไม่มีการทักทายเหลียวเบิงคือคนเบิงกันธรรมดาเนี่ยแต่ว่าปูก็ดีใจแล้วก็เลย่เงินว่าเรือไปอีกตีนข้างภูเขาอีกฝั่งด้านหนึ่งอ่ามันจะมีตาผาขาวนั่งบําเพ่นภาวนาเอะไรปูก็เลยย่างเข้าไปกราบเพื่อนก็เลยว่าพอลูกอยากอุทิศส่วนกุศลเนี่ยทาสังฆทานให้ผู้ชายคนนั้นที่คุณเห็นเนี่ยสีอัน,นิสงส์สีถึงเพิ่นว่ ปู่ก็เลยถามเพิ่อนๆกันเลยว่าเจ้าเป็นไผเป็นลูกชายเพิ่นก็เลยว่างสิเจ้าคือมีบุญหลายแท้จะได้มาเห็นมองเพื่อนอยู่เพิ่นเศร้าปู่ก็บ่ได้ว่าดอกจังสั้นทีอ่าบ่ได้ว่าอ่าย้อนเพิ่นล่ะผมจะคอ้มาประพฤติปฏิบัติธรรมปู่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นฟังมีแต่ว่าเจ้าเป็นลูกชายเพิ่นบ่แม่นได้เป็นลูกชายเพิ่นเด้อหันลูกชายเพิ่นถึงอยู่เด้อไปให้พระเฮ็ดให้เด้อแต่ว่าในการทำต้องให้พระที่มีศีลมีศีลอีหลีบ่แม่นพระกินข้าวสุกปลาตายอันนี้บ่แม่นค้าปู่เอาเด้อเพิ่นเว้าปู่ฟังเด้อปู่ก็ไปเล็งเห็นพ่อแม่ครูบาาาอจรย์ สายธรรมยุทธของปูได้แก่พระอาจารย์ประเรสริฐเชอรินทโลผู้ที่ไปกับปูคอนแกนนั่นแหละอาจารย์ที่เห็นหงจัดกันตอนนั้นพอเพิ่นเค็งลายเพิ่นเป็นพระธรรมยุทธเนาะปูก็เลยไปเหตหอสังทานให้ช่องกะทให้แล้วนับจากวันนั้นเป็นต้นมาปูบ่คยถามหาพอปูอีกจ้าเกิอว่าเพิ่นเป็นอย่างไรไปยุใสมากยุใสจนเท่าทุกมมือนี่แต่ว่าสิ่งที่ปูดีใจในหัวใจปูว่า ปูเชื่อเหลือเกินว่าการที่ปูประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลหาขอศีลแปดมันบางครั้งนะพอผู้ขานะที่เคยได้รับวิบากกรรมอยู่ท่านอาจจะไปเกิดแล้วก็ได้หรือไม่งั้นก็ไปตกอยู่ในภพภูมิที่ดีที่ดีกาหันนะปูเชื่อเหลือเกินเพราะว่าขนาดเขาออกหอ,อกอา,กาดาบแท่งอยู่เนี่ยปูยังนั่งบังเพลนไห้เพราะว่านาให้สองปีเพลนยังหลุดอันนี้ปูทํามากี่ปีแล้วนะ ส่วนมั่นดาป,ปูปูเสืออลือเกินว่าเพิ่นบร่ได้ตกละกรรมลำบากนะอี่แม่ผู้เพิ่นเสียไปวางสามปีที่หลังเพราะว่าปูนงางยังไหนเห็นเรายิ้มเปื่อยๆใส่เสื้อผาอยู่ในพวะภูมิของท่านอยู่นะสิ่งวางค่อนค่อนบางสองสามมือวันเผาวันหนึ่งกเ็เห็นเห็นแม่ใส่สุดงามงาม,มาหาคือสีย่านลูกชายลูกสาวว่าไปแก่เขาหามงส่งว่าไปใาย่เขาเพราะวันเป็นบุญเขาประดับดินสีฮอดอวันที่ที่สิบสามเนี่ยนะก็เลยว่าแม่เอ้ย ลูกของจากู่เด้อว่าต้องเตือนลูกกะเห็ดยู่แล้วนะลูกกะเห็ดยู่แล้วตอนเราอยู่แล้วสีหอเขาหอปูห่หอป่าขนน่อน้าเขานีไปหะพี่น้องฟองไปดิมา่านดาผู้ขาเบว่าเม่ผู้ขานั่นแหละก็เลยไม่ถามไม่ทําอะไรเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาปู่กะประพฤติปฏิบัติทำมาเรื่อยๆจนมันเหตุเกิดเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งไปหาพ่อแม่รูบายจาันที่อยู่จังหวัดสกลนครอ,อยู่แล้วนะท่านห้องขึนมาว่าปูนะ่นาค เจ้าไปหาน้องสาวเจ้าสิน้องสาวเจ้าอยู่บ้านสงเปื่อยน่ะอากาศอำนวยน่ะยังรอเจ้าอยู่นะเขาชื่อว่านากน้อยเนี่ยปู่กับกลับมาบ้านปู่กับมาน,างนังเขินจะได้ป่ะอุ้ยมีน้องเยอ่เป็นนัข้าเจ้ากับมีพี่มีน้องมีหันมีน,นันมีนี่เยู่ว่ะอู้กับบ่เคยเสื่อยจากเถ่อนะปู่กับบ่เคยเสื่อจากเถ่อจนหอดเมือนึงปฏบิบัติหอนห้นไหลหไม่อยากไปเห็นเื่อน,น้องนะ่ะแต่ว่าพอเพิ่งก็บ,บอกอยว่า เ <พ uka> จ้านะ่ะได้ร่างหนุ่มแต่น้องสาวเจ้านั้นได้ร่างแก่น้องสาวเจ้านะั้นร่างแก่เมื่อนั้นปู้เดินทางไปหาก็กเหมือนว่าเทวดาน้ำทงังเปลลอจนหอดบ้านจนไปฮอดบ้านนางน่อยจนไปหอดบ้านแม่นางน่อยเด้อเมื่อนั้นด้จนไปฮอดบ้านหน่อยสิ่งที่ปู้เข้าไปหาคือปูท้ทำท่าไปเบิ่งดวงเพราะว่าได้ยินข่าวว่าไม่นางน่อยเบิ่งดวงกิง้งนะปู้ก็ไปแต่งคันหาปู้ก็ไปแต่งคันหาขอให้เพิ่นด,ดวงไง เพิ่นกับชะเงือกนะเพิ่นกับว่อห้วยเจ้านี่เป็นคนไม่ห่วยเลยเนี่ยโว้ัดวันนึ่แต่บางเงินว่าตอนนั้นปูนาเข่าหาปูเพิ่นกัว่าภาษาเพิ่นพอไตว้าวไปว่ามาอ้ายกับน้องไห้กอดกันล่างเท่ากับล่างนุ่มอ้าได้ล่างนุ่มน้องได้ล่างเท่าให้กอดกันจนเป็นมิสัมผูกกันมาจนเท่าจง้อนีจนลูกหลานของอิเม่นาคน่อยน่ะนางเตี้ยแน่นางใดนางคงเนี่ยมาเปลี่ยนพี่เป็นน้องมาเป็นลูกเป็นหลานปูนาเพรซึ่งอีเม่นางน้อยนั้นเพิ่นเสียแล้ว เพิ่นเสียแล้วเออเพิ่นเสียได้สามปีนี่แหละมั้งร้อมกันกับย้ายมองเช่ไหเน่กจำมาได้มันโดนแล้วแต่ว่าเพิ่นกับยังเว้นๆเพิ่นเปลี่ยนมหาปูนาอยู่เพียนแค่ว่าปูนาว่าปูนาบอกรับอีกแล้วเด้อเพราะว่าเอาแค่อ้ายเจ้ากับพ่อแล้วที่กิ่งแล้วเพิ่นเสียให้ลูกสาวเพิ่นแต่ว่าลูกสาวเพิ่นยังไม่มีบากรมเพิ่นก็เลยบอกรับนั่นแหละในการมันเป็นปฏิหารนะในการที่ปู่ไปเจอน้องสาวซึ่งเป็นน้องสาวในสายนาคนะ เพิ่นก็บ,บอกไว้เบิดว่าเจ้ายู่หันยู่หนีอย่างน,นี้แต่ว่าปูเป็นคนที่ไม่เคยใส่ใจเรื่องของพวกนี้ปูถือว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเขาเขารพพพอม่คูบบาอานรย์เขาไว้จังปูนากนี่นะเพิ่นทําให้ปูนี่ร,รู้จักรู้จักคว่าสิ่งลึกลับสิ่งปฏิหารมันมีจริงนะอยู่ดีๆปูสิเป็นบ้าเลื่อยไปบ่เลือเล่อยไปน้ำห่วยน้ำทำน้ำพรมเขาไปนอนอยู่เม่ม,มเผาศพก็มีจนกระเป๋าเงินเฮีย กระเป๋าเงินเสียกับมีอภิิหารเฮ็ดซอยหันสนิทสุดท้ายเลยน้ำไปหาซึ่งน้องสาวเพิ่นกระผูกพันกันมากกับยายจนหักแพ่งกันมาเท่าสุงจนเพื่อนตายไปตายไปแล้วลูกหลานเขายังยังมาหมอบถอกตอบขาเซ่เฮาอยู่นะเบิดสุภสุคนนี่คือสิ่งปฏิหารแล้วปู่ก็ได้นั่งประพฤติปฏิบัติธรรมมาจนหอดมือนี่ก็ย่อนคําว่าปูนานะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วขอจบตอนพ่อน,น้องไว้นี่เท่านี้ก่อนเดอ้ออ่าพี่น้องกล้องไปก็นอยลืมเดอ้อปู่ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งกดซับสไคร์สุดท้ายเลยแช่ปูนากเลยเดอ้อแล้วก็คอยติดตามาประวัติของปูนากเป็นอ e ีพีพ e ต่ P e P, อไปเดอ้อพี่น้อง,งของฝ่ายสุขสุขนครับสาตุ